เรามาภาวนาเพื่อเสียงคร่ำครวญของโลกกันเถิด หากเราวัดอุณหภูมิของโลกก็จะบอกเราได้ว่าโลกกำลังมีไข้ และโลกป่วยเหมือนกับคนทั่วไปที่ป่วย แต่เราได้ฟังความเจ็บปวดนี้หรือไม่ เราได้ยินความเจ็บปวดของเหยื่อนับล้านคน จากภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากผลที่ตามมาของภัยพิบัติเหล่านี้คือคน
Se ven forzados a dejar
ยากจน ผู้ที่ถูกบังคับให้ออกจากบ้านเนื่องจากน้ำท่วมคลื่นความร้อนหรือภัย
inundaciones, olas de calor.
แล้ง
Hacer frente a las crisis ambientales causadas por el hombre, como el cambio climático,
การจัดการกับวิกฤตสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นจาก มนุษย์เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมลพิษหรือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพต้องใช้การตอบสนองที่ไม่เพียงแต่
la o la pérdida de la biodiversidad requiere respuestas no solo
ทางระบบนิเวศเท่านั้น
sino también sociales,
แต่ยังรวมถึงทางสังคม
económicas y políticas.
เศรษฐกิจ และการเมืองด้วย เราต้องมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับความยากจน
Tenemos la pobreza y la protección de la naturaleza,
และการปกป้องธรรมชาติ โดยเปลี่ยนนิสัยส่วนตัว
cambiando
และชุมชนของเรา ให้เราภาวนาเพื่อเราแต่ละคน
cada uno de nosotros
จะตั้งใจฟังด้วยหัวใจของเรา
el clamor de la tierra,
ต่อเสียงคร่ำครวญของโลก และเหยื่อของภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อม
víctimas de las catástrofes ambientales
และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
y
พร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญาส่วนตัวในการดูแลโลกที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน